สูตังเอกังสมายังพระขาวาภารานสียังวิหาระติอิสิป,ปะตะเนมิคะทาเยตตระโคพระขาวา,วาปัญจวิวัคขิเยพิกูอาแมนเตสิทีวะเมพิกะเวอันตาปะพะชิเตนานาวิเศษ วิตาพายโยจาย kind of ังกาเมสุกามะสุขันดิกานุโยโคฮิโนคัมโมโปทุชานิโกอนาริโยอนัตถสันหิโตโยจายังอัตตากีระมะทานุโพโหทุโคอนาริโยอนัตถสันหิโตเอเตเตพิคาเว โอโฮอ,อันเตอานุปขมะมัชิม,มาปฏิปาทา,าตทาคาเตนะอะพิสัมพุทธาจากขุการณียานากะรณีอุปสมายะาอาิพินายะสัมโพธายทิพานายะสังวัตติกะตมาจรสาภิกขเวมัชชิม,มาปฏิปทา อาเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณียานะกรณีอุปัสสายาอภินญายาสัมโพธายะนิพพานายาสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังกิโกขะมัคโคสยทตีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจะสัมมากัมมโตสัมมาอาชิโยสัมมาวายโม สติสัมมาสมาธิอะยังโคสาพิกขเวมัชชิมาปฏิปทาตาทะคาเตนะอภิสัมพุทธาจากขุการณียานา,ารณีอุปสัมมายะอะพินญายะสมัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทงังโคปะนาภิกขเวทุกขังอริยะสัจจังชาติ ชัมปิทุกครั้งโสงกับปาริทเทวะทุกขาดโทมนุษนาสุปายาสาปิทุกคาอับปิเยหิสัมโปปายโยโคทุกโคปิเยหิวปายโยโคทุกโคยามปัด ทโยอริยสัจจังยายังตันหาโปโนภาวิพานันทิราคะสหัสคาตาตัตตาตัตตาพินันทินีสายยทีทางกามันตานังพะวันตันหาวิภะวะตันหาอิทัคโคปนาพิขะเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสาวเยวตันหายะอเซสาว วิราคนิโรโทรจาโคปนินาสะโคมุติอนานารายโยอ,อิทังโคปนาพิขเวทุกขานิโรธา,านี้ปฏิปทาอริยสัจจาอยาเววะอริโยอัตถังคิโกมคโคเซทีทังสัมมาทิถิสัมมาสังกัโปโสัมมาวาจา สัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมา,า,ว,มมาวายโามสัมมาสติสัมมาสม,มาธิอิทังทุคังอริยสัจจันติเมพิกขเวปุเพอานะนุสสุตเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทปาธิยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโค ปะนิทางทุกครั้งอริยะสัจจังปรินเยยานติเมพิกาเวปุกเพอน,น,นันตุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอิทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปะนิทางท,ทุกครั้งอริยะสัจจังปริยา พิกเวปุเพอนะนุส,สุตเตสุธามเมสุจักคุอุทาปนิญานัานางอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอารโรโกอ,อุทาปาทิอิทังทักทุกขสะสัมมุทยโยอิริยาสัจจันติเมพิกขเวปุเพอนะนุส,สุตเตสุธรมเมสุจักคุงอุปทะ ธิยานางอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตาโคปนิทางทุกขะสมุตทโยอริยาสัจจังปะหาตับพันติเมพิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้งอุทปาทิยานางอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตาโคป ปานิทางทุกขะสาม,มุทโยอริยสัจจังปะหีนันติเมเเพพิกวปุุอนนส,สุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาธิยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิอีทางทุกขนิโรธ โะอ,อริยสัจจันติเมพิกขเวปุเพอนานุสตเตสุธรรมเมสุขังจากคุงอุทปาธิยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโคปานิทางทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตพันติเมพิกา นุสสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุาาทปาธิยาังอุาาทปาธิยาปัญญาอุาาทปาธิวิชาอุาาทปาธิอาโลโกอุาาทปาธิตังโคปานิทางทุกขนิโรโธอริยาสัจ,จังสัจจิกตันติเมพิกขเวปุเพอ,อนานุสสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุาาทปาธิ ยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอารโรโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรทคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเนเมพิกขเวปุเพอานะนุสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทปาธิยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอารโรโกอุทปาธิตังโคปานิทัง ทุกขนิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเมพิกขเวปะเพอานาลุสันสุตเตสุธรรมเมสุจักคุงอุปาทป,ปาธิยานังอุทป,ปาธิปัญยา ปฏิปทาอริยาสัจจ์พระวิตันติเมพิกาเวปุเพอน,นัสนุสสุตเตสุทามเมสุจารคุงอุปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิยาวะกีวันจำเมพิกาเว อิเมสุจัตู้สุอริยาสัจเจสุเอวันติปฏิวัทางทวาทาสาการังยาทาพัพภูตัญยานา,า,านาทัสสานังนาสุวิสุทงังอโหสิเนวาตาวาหังพิกขเว е. นาเทวเกรโกเกร,ร,รเกสมาระเกสพัมมเกสัตสมาพรามมานิยาปะชายาสัเทวานุสายาอนุตตร,รงัง สัมมาโพสพัมโพธิงอภินสัมพุทโธปาจญายาสิงยโตจะโชเมพิกขเวอิเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปติวัตตังเทวาทาสาการังยาถาภูตังยานัสาสนังสุวิสุทธังอโหสิอาหงทาหังพิกขเว เจเทเว,วะเกลโลเกสมาระเกสพัพพมเกสัสัมมพัมมานิยาปะชายัสสเทวะมนุษยายะอนุตร,รังสัมมาโพธิงอภิสัมพุทโธปันจัญญาสิงยานันจะปะนเมทัสสานัง โวจากพักวาอัตตามานะปานจาวคิยาพิคูพักวโตภาสิตังอภินันทุงอิมาสสมินจากปะนะเวยยกะราสมิงผัานยานมาเนอายสมาันโตโกนทันญะคาสักวิละชังวีตมะลังธรรมะจากคุงอุทปาทิยังกินจิม ตถาานุสาเวสุงเอตัมพะคะวาภารานสิยังอิสิปตเนมิคาเทเยอนุตตรังธรรมมาจากกลางปวัตติตังอปะปะปฏิวัติ jam. ยังสมานีนะวาพรหมมานีนะวาเทเวนะวามาเรนะพรหมนาวาเกตันจิวาโกัสสมีนติภูม จาตุมาหาราชิกาเทวาสัทธมนุษาเวสุงจาตุมะมหาราชิกานางเทวานางสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสุทธามนุสาเวสุงตาวาติบสานางเทวานางสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธามนุสาเวสุงยามานางเทวานางสัทธังสุตวาตุสิตาเทวา นุสาเวเสเสูงตุสิตานางเทวานางสัทธงสุตวานิมานรตีเทวาสัตถ์ธมานุษสาเวสูงนิมานรตีนางเทวานางสัทธาสุตวารปนิมานารตีเทวาสัตพ์ธรรมานุสาเวสูงปรินิมิตวา วตีนางเทวานางสัตตังสุตวาพราม,มกายิกาเทวาตมนุษาเวสุงเอเตพระควาตาภารานสิยังอิิป,ปัตเตนมมิคเทชาเยอ,อนุตร,รังธรรม,มะจักกังปวติตังอปปติวติยังสามานีนะวาพรามมะเนนะวาเทวานางวามาเรนะวาพรมนา วาเกตจิวาโรกามินติอิติหะเตนะชานีนะเตนะมุหุเตนะยาวาพรมมะโลกาสัตโธอภุคัชิอายญาจเทสะสะหาสีโลกทาสังกรมปีสัมปะกรมปีสัมปะเวทิอัปปะมาโนจะโอราโรโอพาโซโลเกปาตุ เทวานังเทวานุภาวังอัถโคภะควาอุทานังอุทาน,านสิอญญาสิวาตะโกโกนทันโยอ,อญญาสิวาตะโพโกนทันโยติอิติหิทางอายัสมโตโกนทัญยัสาอายาโกนทันยออยยโนนยตวตัตวานามังอโหวสีติ